สวัสดีค่ะ เราจะมาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ นุ่นจะมีให้คุณเลือกทั้งหมด2กองกองที่1แล้วก็อันนี้กองที่2นะคะ1หรือว่า2น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ กองที่1เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันคิดถึงเธอจังเลย ฉันคิดถึงเธอมากๆ ฉันเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เธอทำมาฉันทำอะไรอ่ะ ฉันก็เห็นแต่เธอ ฉันก็คิดถึงแต่เธอ แต่ว่าฉันเองก็ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าบอกให้รู้ ได้แต่เก็บความคิดถึงนั้นไว้ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ๆก็คิดถึงขึ้นมา อยากจะเข้ามาพัฒนา อยากจะเข้ามาขอโอกาสกับเธออีกครั้ง หรือฉันรู้สึกตัวช้าก็ได้ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เพิ่งรู้สึกว่า เอ้ย เธอมีความสำคัญมากขนาดไหน เธอจะให้อภัยคนที่รู้สึกตัวช้าอย่างฉันได้ไหม นี่คือข้อความสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความสำหรับคนที่เลือกกองที่2ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำอะไรยังไงในสถานการณ์ที่มันนิ่งที่มันเงียบแบบนี้ เธอเงียบ ฉันเงียบ ฉันรู้สึกว่า ในการเงียบเนี้ย เธอกำลังอยากจะตัดใจไหม หรือฉันเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเราอย่างไร มันคงทำได้แค่เพียงรอจังหวะเวลา แล้วถ้ามีโอกาส ฉันเองก็อยากขอโอกาสอีกครั้ง อยากขอเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้ง อยากให้เธอให้อภัยฉัน แต่ตอนนี้ฉันเองทำได้แค่รอ และหวังว่าฉันจะมีโอกาสที่เธอจะให้อภัยแล้วมีการมาปรับความเข้าใจกับฉันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย